สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะได้ของแรงมาให้ทุกท่านชมนะครับ หลายท่านน่าจะทราบดีนะครับหน้าเห็นหน้ากล่องแล้วนะครับนี่คือ พระผงดินเผารุ่นแรกรุ่นพรพระกาฬพระอาจารย์แจ้อิทธิโชโตนะวัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับต้องบอกว่า ตอนนี้ราคาเล่นหากันในกลุ่มนะต้องบอกว่า ร้อนแรงจริงๆนะผมได้มาแค่สองรายการนะครับวันนี้นะฮะ สองรายการก็จะเป็นนี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตซูมผู้ชมนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ เนื้อดินเผา รวมมวลสารมหาอุดนะฮะแค่ชื่อก็ชัดเจนแล้วนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่านะได้มวลสารนะครับที่พระอาจารย์แจ้นะครับท่านรวบรวมมวลสารนะมาตลอดชีวิตท่านนะท่าน รวบรวมไว้นะครับน่าจะมากกว่าร้อยชนิดนะฮะต้องว่าอย่างนั้นนะครับ และรุ่นนี้ก็เป็นรายการลุ้นด้วยนะฮะลุ้นหลังแบบลุ้นฝังตะกรุดเงิน สร้างแค่ นะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับรายการนี้นะ ผมมีมาทั้งหมดนะฮะสำหรับรายการที่เจ็ดนี้นะฮะ ก็มีห้าองค์นะแล้วก็รายการที่หกนี่นะฮะกล่องสีแดงเลยนะฮะ รายการที่หกนี้คือเนื้อดินเผา รวมมวลสาร ฝังตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะครับ รายการนี้สร้างสองร้อยไอ้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะฮะนำเรียนนะให้ทราบถึง พิธีพุทธาเทวาภิเษกด้วยนะสักครู่นะฮะ เดี๋ยวจะนำเรียนให้ชมนะครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ กำหนดการนะครับงานอายุวัฒนมงคลพระอาจารย์แจ้นะครับและฉลองตาตั้ง เจ้าอาวาสวัดน้อมประชาสรรค์นะครับในวันเสาร์ที่หกมกราคมนะฮะ เวลาหกนาฬิกานะหกโมงเช้าพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะฉลองอายุวัฒนมงคล นะสามสิบห้าปีรุ่นพรประการนะครับนี่ก็ ต้องบอกว่าคนไปร่วมงานกันเยอะมากนะนี่นี่ อยากให้ท่านมาดูนะครับรายนามของพระเกจิอาจารย์นะครับ หนึ่งนะครับพระราชพัฒโสพลนะหลวงพ่อเนนวัดทุ่งเศรษฐีนะฮะ สอง พระวชิรยานวิสิทธิวินะครับหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ สามพระครูพิสารอุทัยสาร หลวงพ่อนพวรรณนะครับหรือหลวงลุงนพวรรณ วัดเสนานิมิตรนะต้องบอกว่ารูปนี้เก่งมากนะครับ สี่พระครูโพธิธรรมารักษ์นะหลวงพ่อทองหล่อวัดโพกบเจ้านะครับ สายหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้านะฮะ แล้วก็ห้า พระครูโสพลธรรมธรรมคุณาภรณ์นะหลวงปู่ประเสริฐ วัดป่าเวรุวันอรัญญวาสีอันนี้นะสายหลวงปู่ นะฮะ หกนะครับ พระครูสังฆรักษ์สมานหลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาวนะองค์นี้ดังนะครับเก่งมากนะฮะ หลวงพ่อสุรศักดิ์วัดประดูครับนะเจ็ดนะครับพระภาวนาวิสุทธิสุพลนะครับแปดพระประหลัดอัมพลทิตะปัญโยนะฮะพระอาจารย์ออสวัดหูช้างนะครับ เก้าพระครูสุภัทธรรมโคสิตนะพระครูต้น ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรคังโคสิตารามวรวิหารนะครับสิบ พระครูประหลัดอนุสรณ์นะก็คือพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงต้องบอกว่า ชั่วโมงนี้นะไม่มีใครไม่รู้จักนะสิบเอ็ดเลยนะรูปสุดท้าย พระประหลัดตะวันอิทธิโชโตนะครับหรือพระอาจารย์แจ้แห่งวัดน้อมประชาสรรค์นั่นเองนะครับนี่มาดูภาพ นี่คือ นะโปสเตอร์นะครับที่ ที่ลายนามพระเกจิอาจารย์นะครับนี่ บารมีครูแรงนะครับ นะก็เป็น พระสมเด็จนะครับขี่หนุมานนะรุ่นแรกนะครับ เนื้อดินเผารุ่นแรกเลยนะครับได้มวลสารจากพระอาจารย์ต้อมด้วยนะฮะไอ้รุ่นเสือนอนกินที่ว่าดังๆอ่ะ นะของอาจารย์ต้อมอ่ะไอ้เสือนอนกินพระผงเนื้อดินเผาที่ว่าดังๆครับนะ เขาเอามาผสมเป็นมวลสารนะปัจจุบันนี่หูราคาองค์ละห้าหกพันนะ ไม่ไม่มีหลุดนะห้าหกพันไม่มีหลุดเลย นะครับนี่นะครับนี่คือพิธีปลุกเสกนะต้องบอกว่าเป็นพิธีใหญ่นะรวมเกจิอาจารย์ทั่วประเทศดังๆเลยท่านเห็นไหม นะครับนะ อ่ะนะครับมาดู ของเรากันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูท่านดูนะครับ รายการแรกก่อนนะครับนี่คือรายการที่หกนะครับ นะเนื้อดินเผานะฝัง ดินเผานะครับมวลสาร มหาอุดนะครับนี่นี่ให้ดูแล้วกัน นะครับ รายการที่หกนะเนื้อดินเผารวมมวลสาร ฝังตะกรุดทองคำหนึ่งดอกสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับรายการนี้เดี๋ยวจะให้ท่านชมนะครับของดีครับผมเห็นเขาเล่นกันนี่โอ้โหตอนนี้นะ เนื้อหามวลสารนะครับแล้วก็ นะครับแบบพิมพ์เนี่ยต้องบอกว่าสวยนะครับ แล้วก็คนเล่นหากันเยอะนะครับ ท่านรู้ไหมว่าในกลุ่มของพระอาจารย์แจ้เนี่ยถ้าไม่นับหลวงพ่อพัดนะ ถ้าไม่นับหลวงพ่อพัดเพราะว่าเอาจริงแล้วคือหลวงพ่อพัดท่านมรณภาพไปแล้วนะ คือถ้าเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับในปัจจุบันที่ยังดำรงธาตุขันธ์นะ กลุ่มของพระเกจิอาจารย์นะกลุ่มเช่าหาวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่ากลุ่มของพระอาจารย์แจ้มีสมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับอ่ะถ้าท่านไม่เชื่อผมนะ จะเปิดกลุ่มให้ชมนะครับ นะเดี๋ยวรอสักครู่นี่นะครับ จะให้ท่านชมนะครับ ให้ท่านดูนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ นี่ครับเอาเดี๋ยวเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ สมาชิกนะฮะกลุ่มพระอาจารย์แจ้นะ ท่านเห็นไหมฮะมีใครเห็นไหมเอ่ย สองแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบคนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคุณคุณว่า มันจะมีสองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอะห้าแสนนะ สมาชิกนะฮะ สักครู่นะ เปิดหาไม่เจอนะครับกลุ่มที่ว่าห้าแสนนะครับ นะแต่ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไรนะครับ ท่านเห็นรายชื่อนะท่านเห็นจำนวนสมาชิกไหมเมื่อสักครู่นี้ สองแสนแปดหมื่นกว่าคน สองแสนแปดหมื่นกว่าท่านนะครับ เป็นกลุ่มเช่าหาวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์ที่ยังไม่ละสังขาร ที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่มีสมาชิกมากที่สุดในเมืองไทยนะครับไม่นับหลวงพ่อพัดนะแต่หลวงพ่อพัดท่านมรณภาพไปแล้วนะกลุ่มหลวงพ่อพัดมีเยอะมากตอนนี้ท่านยังยังไม่ละสังขารนะครับ กลุ่มของท่านมีคนห้าแสนกว่าคนถือว่าเยอะสุดในเมืองไทยนะก็หลังจากท่านละสังขารไปแล้วเราก็ไม่นับ ถ้าปัจจุบันเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยคือพระอาจารย์แจ้อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะว่าอย่างนั้น คนเล่นหากันเยอะมากนะครับแล้วพระสร้างแค่หลัก สองพันเก้าร้อย องค์นะท่านคิดดูว่าคน สองแสนแปดหมื่น กว่าคนเขารอเช่าหากันอยู่ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวให้ท่านมาชมกันนะครับ นะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาชมกันครับ วันนี้ผมได้ของดีมาท่านชม นะครับต้องบอกว่ากระแสดีนะดีวันดีคืนนะครับเนี่ยนะเนื้อดินเผาครับ กล่องก็ทำมาสวยมากนะครับนี่ อ่านะครับ นี่นะครับ โอ้โห เนื้อดินเผาฮะ สวยครับงดงามนะครับดู อืมรายละเอียดครับ เป็นพระสมเด็จขี่หนุมานรุ่นแรกครับนะของสายพระอาจารย์แจ้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ตอกเลขด้านหลังครับ องค์นี้เลข หนึ่งห้า สองเก้านะครับ รุ่นแรกอย่างไรก็คือรุ่นแรกนี่ไง เห็นไหม ท่านเห็นไหมครับตะกรุดทองคำเนี่ยนะอยู่ด้านบนเห็นไหมแล้วก็อุดมวลสารไว้โอ้โห ลูกค้า สวยงามนะตูมตามการันตีเลย นะครับดูฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะ ในกลุ่มเขาจะเปิดกัน สี่พัน ห้าพัน ก็แล้วแต่เขานะเอาเป็นว่าแล้วแต่เขาแล้วกันนะฮะเขาพอใจเขาเปิด สี่ห้าพัน นะมีคนเช่าหากันหมดแหละถ้าลงไว้ในกลุ่มเนี่ย สามสี่พัน เนี่ยนะมีคน คือไวยิ่งกว่าเสียงนะมีคนปิดไวยิ่งกว่าเสียงนะเขาจะขายเท่าไหร่ก็เรื่องเขานะแต่วันนี้นะเรามาคุยกันในนามของ เอฟ ซี ตูมตาม รีวิวพระ วันนี้นะผมได้ของดีมาแบ่งท่านเนี่ยนะฮะ ผมจะให้ท่านในราคาที่นะต้องบอกว่า จับต้องได้นะครับแบ่งปันกันไปนะครับผมก็มีน้อยนะผมก็แบ่งได้ตามน้อย ถ้าผมมีเยอะผมก็แบ่งให้ท่านเยอะนะครับ แบ่งได้นะครับ นะให้ชมความสวยอีกรอบผ่านกล้องของเรานะครับ นะ นี่นะครับเลขหนึ่งห้าสองเก้านะครับ สวยๆลูกค้า อายุวัฒนมงคลสามสิบห้าปีนะครับและ พระเครื่องรุ่นนี้นะท่านรู้ไหมว่า นี่คือรุ่นสุดท้ายของพระอาจารย์แจ้นะท่านบอกว่าท่านจะสร้างรุ่นถัดไปเมื่อท่านอายุครบ ห้ารอบห้ารอบอายุเท่าไหร่ครับ หกสิบปีครับนะนะครับนะ หกสิบปีท่านจะสร้างอีกวาระห้ารอบนะกว่าจะถึงหกสิบปีนะฮะ มันกี่ปีล่ะนะท่านลองคำนวณดูคร่าวๆนะครับนะฮะ อีกยี่สิบห้าปีนะครับ ถึงจะได้จัดสร้างรุ่นถัดไปนะท่านลองคิดดูว่านะครับ พระเนี่ยมันจะมีมูลค่าขนาดไหนแล้ว เลขยี่สิบปีเนี่ยอ่ายี่สิบห้าปีเนี่ยนะฮะ ปัจจุบันเนี่ย สองแสนแปดหมื่น นะสมาชิกในกลุ่ม อีกยี่สิบห้าปีมันจะทวีคูณขึ้นมาเป็นหลักล้านนะครับในสมาชิกนะฮะ และปัจจุบันเนี่ยนะต้องบอกว่า พระเนี่ยนะครับได้รับความนิยมมากนะครับนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับนะใครเก็บก่อนได้ก่อนนะชั่วโมงนี้ ฟังราคานะครับนะผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะจ้องอยู่น่าจะมองอยู่นะครับนะ ผมเชื่อว่าท่านดูอยู่นั่นแหละนะครับ ราคานี้นะครับท่านไม่ต้องไปบอกใครนะฟังแล้วเงียบไปเลยเหยียบไว้เหยียบไว้นะไม่ต้องให้พวกในกลุ่มเขารู้หรอกนะเดี๋ยวเขามา <laughs> มาถล่ม YouTube ผมนะนะ จะว่าทำไมเอ๊ะตูมตาม ขายอะไรเนี่ยนะ ไม่ถูกจังนะครับ ในกลุ่มเขาขายกันสี่ สี่พันห้าพันนะตูมตามทำอะไรเนี่ยนะ ไม่เป็นไรนะครับผมแบ่งราคานี้เฉพาะ เอฟ ซี ผมนะในช่องตูมตามรีวิวพระนะท่านไหนไวก็ได้ไปนะครับท่านไหนช้าก็น่าจะเห็นแค่กล่องเปล่าอีกเช่นเคยนะครับเนื้อดินเผาครับรายการที่หก รวมมวลสารนะครับรวมมวลสารนะฮะฟังนะฮะฝังตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอก เลขหนึ่งห้าสองเก้า องค์นี้สร้างแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับเป็นวาระ อายุวัฒนมงคลสามสิบห้าปีและฉลองตาตั้ง เจ้าอาวาสวัดน้อมประชาสรรค์ของพระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์ขออนุญาตเปิดรายการนี้ นะครับฝังตะกรุดทองคำนะครับ ขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทส่งฟรีท่านไหนรับปิดมาครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทส่งฟรี อ่ะท่านไหนรับแจ้งมาเลยครับรายการนี้ผมมีองค์เดียวนะฮะมีองค์เดียวเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทท่านไหนรับแจ้งเข้ามาครับขออนุญาตเก็บฮะ พระเลือกเจ้าของลูกค้านะครับเดี๋ยวเจ้าของเขาจะติดต่อมาอย่างไวเลยแหละนะท่านท่านรอดู หลังจากที่พระลง YouTube ปุ๊บนะฮะจะมีเจ้าของเขาติดต่อมาอย่างไวมากนะฮะ ต้องบอกว่านะไม่รู้ผมทำอะไรนะ <laughs> ผมแบ่งท่านไปนะครับบางคนอาจจะงงนะอ้าวไปเห็นในกลุ่มพระอาจารย์แจ้เขาขายกันอยู่สี่ห้าพันตูมตามมาเปิดอะไรพันสามวะบางคนอาจจะงงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนำของดีมาให้ท่านมาแบ่งท่านนะครับ ใครได้ไปก็ยินดีกับท่านด้วยได้ร่วมบุญกันนะฮะวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็เพื่อสร้างกุฏิเรือนไทยที่วัดน้อมประชาสรรค์แล้วก็ จัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับมาดูรายการที่เจ็ดนะรายการที่เจ็ดผมมีทั้งหมด ห้าองค์นะครับห้าลุ้นนะครับอ่ะมา ลำเลียงกันนะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับรายการที่หกนะครับ มาดูรายการที่เจ็ดนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูรายการก่อน สำหรับรายการที่เจ็ดนี้นะฮะ รายการที่เจ็ดนะครับแต่นั้นแต่นนะครับ เป็นเนื้อดินเผารวมมวลสารมหาอุดนะแค่ฟังชื่อรายการก็ขนลุกแล้วนะครับ สร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ ลุ้นหลังแบบลุ้นฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับถ้าเป็นสองรายการนี้ก็สร้างน้อยนะแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับอ่ะมาดู สำหรับรายการนี้นะครับ มาดูกันโอ้โหอย่างงามนะครับดูฮะ ดูครับ เลข สี่เก้าสี่เจ็ดนะครับองค์นี้ นะ สี่เก้าสี่เจ็ดครับสวยมากลูกค้าแต่อันนี้ไม่มีฝังตะกรุดเงินนะนะครับ อ่ะท่านไหนอยากได้เปิดเบาๆนะขอห้าร้อยบาทส่งฟรีลูกค้าปิดมาครับรายการนี้นะถ้าอยู่ในกลุ่มเนี่ยประมูลกันจบไม่ต่ำกว่า พันห้าร้อย นะมี พันห้าร้อย แน่นอนนะครับ ท่านไหนรับนะเฉพาะ เอฟ ซี ผมนะเอาไปหนึ่งอ่าเอาไปห้าร้อยบาทนะครับส่งให้ฟรีอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตผ่านไปอย่างไวเพราะว่าขณะนี้นะครับ สิบห้านาทีแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวเวลาจะเนิ่นนานไปเพราะพระเราเหลืออีกสี่องค์นะครับ แกะให้ท่านชมนะครับ ก็เปิดไว้ห้าร้อยนั่นแหละลูกค้านะครับแบ่งท่านไปนะครับ สำหรับรายการ เนื้อดินเผารวมมวลสารมหาอุดนะครับอ่านี่นี่นะครับ ของดีฮะ องค์นี้เลขสองหนึ่งเก้าหกครับสองหนึ่งเก้าหก ไม่มีฝังตะกรุดเงินนะ นี่อ่ะเอาไปห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ เอาไปห้าร้อยเช่นกันครับอ่ะ ท่านไหนรับแจ้งเข้ามาเลยนะครับโอเคนะครับ ขออนุญาตผ่านไปอย่างไวนิดนึงนะครับนะ ท่านไหนอยากจะดู ภาพนิ่งก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะอ่ะ นะครับผมพยายามที่จะ ไม่ให้คลิปมันนานเกินไปนะครับเดี๋ยวจะนานเกินนะครับ นานเกินยี่สิบนาทีก็บางท่านก็ บอกว่ามันนานพอมันนานอุ้ยนี่นี่นี่สวยมาก พอนานแล้วเนี่ยเวลามันกรอนะเวลาเรากรอดูแบบว่า อ่าองค์ที่เราต้องการเนี่ยมันมันกรอ กรอดูยากนะฮะ องค์เนี้ยสองผิวสองสีเลยนะ แบบนี้ใครชอบครับสองสีเลยนะครับ เลขสองเจ็ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตซูม เลขสองเจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง อ่ะสองเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เลขสองเจ็ดห้าศูนย์นะครับ โอ้โหดูผิวฮะ ผิวแบบวันนะนะฮะองค์พระนะฮะ พระสมเด็จขี่หนุมานรุ่นแรกครับนะเป็น พระผงดินเผารุ่นแรกนะครับของพระอาจารย์แจ้นะครับ นี่นะครับ โอ้ อ่ะผมให้ห้าร้อยบาทเช่นกันนะท่านชอบองค์ไหนท่านเลือกเลยนะครับท่านไม่ต้องลุ้นท่านไม่ต้องลุ้นนะครับพระมีน้อย ผมให้ท่านเลือกเลยนะฮะไม่ต้องลุ้นนะครับให้ท่านเลือกเอาเลยนะครับ ท่านจะรับองค์ไหนอย่างไรนะครับอ่ะ ผมจะไปไวนิดนึงนะฮะ เหลืออีกสององค์นะครับ ก็จะ เวลาก็จะประมาณเกือบยี่สิบนาทีพอดี ก็จะตามที่ เราเป็นสไตล์ผมนะพยายามคุมเวลาไว้ไม่ให้เกินยี่สิบนาทีอุ้ยองค์นี้สวยมาก โอ้โหดำเมี่ยมเลยฮะดู องค์นี้สวยมาก โอ้โหลูกค้าดูฮะ โหองค์นี้สวยมากครับดู อือหือนะ โอ้โหดำปึ๊ดเลยนะดู อือหือนะ สวยจัดสวยจัดองค์นี้ เลขเท่าไหร่เอ่ยเลขสามเก้าหกห้าครับนี่นี่นี่เห็นไหม นี่นะ เลขสามเก้าหกห้าครับ สวยจัดเลย รายการนี้ อ่ะเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันไม่ว่าจะสวยขนาดไหนนะผมก็ให้ท่านราคานี้แหละ องค์ละห้าร้อยบาทท่านรับก็แจ้งเข้ามาเลย นะครับท่านไหนรับก็แจ้งเข้ามาเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้เขาบอกว่า พระเลือกเจ้าของนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขาจะติดต่อมาเองนะครับ อ่ะรายการที่เจ็ดองค์สุดท้ายครับมาลุ้นกันว่าเราจะได้รายการลุ้นพิเศษไหมนะครับได้ฝังตะกรุดเงินหรือเปล่านะครับ ได้หลังแบบไหมนะครับก็มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ บางคนนี่เขาเขาเก็บยาวเลยนะ เพราะว่าอีกยี่สิบห้าปีกว่าท่านจะสร้างอีกนะครับ เลขหนึ่งเก้าแปดสามครับ อ่ะผมไม่เจอฝังตะกรุดเงินสักองค์เลยนะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ นี่ นะครับ สวยจัดสวยจัด เนี่ยนะ เนื้อหามวลสารแน่นๆครับลูกค้า ดูฮะ พระแบบนี้ท่านจะหาจากไหนได้ครับนะ นะครับอายุวัฒนมงคลสามสิบห้าปีนะครับเป็นวาระดีนะครับฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสวัดน้อมประชาสรรค์นะครับแล้วก็เป็นพระรุ่นสุดท้ายทิ้งช่วงไปอีกยี่สิบห้าปีนะกว่าท่านจะสร้างอีกนะครับ แล้วเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ มีคนศรัทธาเยอะที่สุดในเมืองไทยนะครับเพราะว่ามีสมาชิกในกลุ่มถึง สองแสนแปดหมื่น กว่าคน ดังที่ผมให้ท่านชมเมื่อสักครู่นี้นะครับเยอะที่สุดในเมืองไทยนี่คือเกจิอาจารย์อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะว่าอย่างนั้นเลย นะครับต้องว่าอย่างนั้นเลย นะครับองค์นี้ก็ห้า